ตัวเลข แปดหมื่นสี่พัน มาจากไหน เจริญพรโยมเพื่อน หลายคนคงเคยผ่านหูผ่านตากับตัวเลข แปดหมื่นสี่พัน ซึ่งคำว่า แปดหมื่นสี่พัน นั้น มาจากคำว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระธรรมขันธ์นั้นหมายถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือหมวดธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสสอนไว้ โดยพระไตรปิฎกนั้นแบ่งออกเป็นสามหมวดด้วยกัน คือ หนึ่ง พระวินัยปิฎกมี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ สอง สุตตันตปิฎกมี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ และสุดท้ายอภิธรรมปิฎกมี สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ รวมแล้วเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ส่วนเซลล์สมองของมนุษย์นั้น นักวิทยาศาสตร์ได้สำรวจมาแล้วว่ามี แปดหมื่นหกพัน ล้านเซลล์ ก่อนจะจากไปให้เราทำใจ ทำใจ ทำใจ ให้ธรรมะมาอยู่ในใจเราทุกคนเลยนะ เจริญพรโยมเพื่อน